เฮ้ยติม มึงทำงานจารย์โอยังวะ
ทำและ
วิจัยนะ
อืม
ถ้ามึงไม่ทำ มึงติดเอฟแน่
ทำไว้ตั้งนานแล้ว มึงเขาให้ส่งวันไหนวะ
คืนนี้
มึงกูทำไปแล้วอะแต่ว่ายังทำได้ไม่เสร็จเลย เดี๋ยวกูเอามาทำต่อ มึงกูลืม iPad ไว้ที่คณะ
ชิบหายละ
ชิบหายละ
ทำไม
มึงไม่รู้หรอ ว่าเขาไม่ให้ขึ้นตึกคณะหลังสี่ทุ่มอะ
งั้นไปเอาได้ปะวะ ไปเพื่อนกูหน่อย รีบไปรีบกลับ
ไปไปไปรีบไปรีบกลับ
มึง ทำไมตึกมันมืดไม่เหมือนตอนมาเรียนเลยวะ
เฮ้ยพวกมึง รีบไปรีบกลับเหอะ กูแม่ง รู้สึกไม่ค่อยจะดีเลยว่ะ ไอ้ติ๋ม
ฮะ
มึงลืมไปห้องไหนเนี่ย
สี่ศูนย์เก้าไม่ก็สี่ศูนย์หนึ่งอะมึง วันนี้กูเรียนอยู่สองห้องเอง
พวกมึงได้ยินเสียงอะไรปะวะ
ไอ้ตุ้ย โบราณเขาบอกไว้ ว่าถ้าได้ยินเสียงอะไรตอนกลางคืนน่ะ อย่าทัก
พวกมึง เลิกเถียงกันเถอะ แล้วรีบเข้าไปหาของได้แล้ว รีบไปรีบกลับ
iPad มึงอยู่ไหนเนี่ย
กูไม่รู้
โอ้ยมึงก็รีบแยกกันไปหาสิ
โอ๊ย
ไป
เฮ้
เฮ้ยอะไรแล้ว
ย
กระจ
อีดา
ก พวกมึงรู้ป่ะ กูเคยได้ยินมาว่าเมื่อก่อนมอเราแม่งเป็นลานประหารว่ะ แล้วพอเป็นมหาลัยเงี้ย นักศึกษาแม่งก็ชอบเจออะไรแปลกๆ อย่างปีที่แล้วเงี้ย รุ่นพี่เขานั่งเชียร์กันอยู่ เขาก็ได้ยินเสียงเหมือนโซ่ตรวนของนักโทษอะ แล้วก็เหมือนว่าเคยมีรุ่นพี่เราอะ เขากระโดดตึกว่ะ ตาย
เฮ้ย เชี่ยอะไรวะ
เฮ้ยมึงกูเจอแผ่นแล้ว
เอาไป
ไปดิเหี้ย
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน
อะไร
เชี่ยเอ้ย อะไรวะ
เฮ้ยเร็วๆ
เร็ว
เมื่อกี้เว้ย วิ่งหนีแทบตายอะ ถ้าไม่ได้พี่เสื้อเหลืองช่วยไว้นะเว้ย กูตายแน่
เดี๋ยวนะ พี่เสื้อเหลือง มึงไม่เคยได้ยินเรื่องพี่เสื้อเหลืองตึกเราเหรอ
ทำไมวะ
เขาตายมาสามปีแล้วนะเว้ย
ฮะ
เกษมสันต์นะครับ ขอแจ้งเหตุด่วน
อือฮึได้ไม่ต้องห่วง
อ๋อตอนนี้มีโจรบุกเข้าบ้าน
เดี๋ยวเข้าไปตรวจ
อีกกี่นาที
แป๊บนะอ๋อหนึ่งชั่วโมงคงถึงพอดี